ดูเนื้อ พวงเต็มร้อยอาจจะได้ถ่ายรอบๆให้ท่านผู้ชมดูหน่อย
คำเตือนคลิปวีดีโอนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ควรเอาไปเป็น
สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับพี่ก้องฮามิดนะครับคือวันนี้ก็วันว่างๆวันนี้เป็นวันอะไรนะ เป็นวันเสาร์ใช่ไหมเออวันนี้เรามาเอ่อ ทำภารกิจก็คือว่าวันนี้เราจะมาถ่ายสวนอินทผลัมนะครับดูด้านหลังครับผมเป็นสวนใหญ่นะครับสวนนี้ก็เป็นสวนของคนในหมู่บ้านนะครับอยู่ที่บ้านโคเวงของเราเองนะครับก็คือ ก็จากคำล่ำลือแล้วก็แบบสุดจริงอะไรจริงครับอร่อยจริงครับไปวันนี้เราไปชมกันดีกว่าเถอะมา นี่ครับผมก็ประมาณหลายต้นอยู่นะ เพราะแบบถ้าพูดถึงแบบความอร่อยอร่อยหรือว่าความต้องการของทุกคนนี่ก็แบบจะ ยอดมากเลยนะครับผม นี่ครับ อันนี้ก็คือหน่วยแบบกำลังยังน้อยอยู่ใช่แล้วเราจะไปหาเออเจ้าของไร่กันนะครับคือเจ้าของไร่ใช่ครับเขาเขาอยู่ในป่าครับไม่รู้เขาทำอะไรอยู่ถ้าเราเดินชมไปก่อนนะ ก็ได้เดินชมกันแต่ดีดูครับนี่ก็คือหน่วยแบบกำลังจะสุก อย่างใหญ่อะ อย่างเบี้ย สุดจริง นี่ก็จะเป็นหน่วยที่แบบ หืม หวานป่ะ
ร้อยไร่ครับร้อยไร่ครับ
ครับตอนนี้ก็เราเจอเจ้าของไร่แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์เขาว่าที่มาที่ไปเป็นยังไงนะครับแบบรสชาติในที่หนึ่งเอ่อการขนส่งการขายเป็นยังไง ก็คือวันนี้เรามีความสุขมากเลยเรากำลังว่างงานใช่ไหมล่ะใช่เรากำลังว่างงานเรากำลังได้มาถ่ายวันนี้
หวานอร่อยครับ
ใช่แล้ว พี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่ลงลงมาสัมภาษณ์ก่อนครับผม อืมขยันแต่เช้าเลยเนาะเนี่ย
ธรรมดาครับ
เออคือนี่
ครับ
สวนนี้เป็นสวนของใครครับ
สวนของตาผมเนี่ยครับแต่
อ๋อ
เป็นหลานแกให้มาเฝ้าสวน แกก็ไปขายอินทผลัมอยู่
อ๋อ ใช่ครับ
ที่อื่น
ก็แบบรสชาติที่เขาล่ำลือกันนี่คืออร่อยมากเลยใช่ไหมครับดูผลครับผม
ใช่ครับ อ่าตอนนี้ก็สุกยังไม่เต็มที่เท่าไหร่ประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
อ๋อ
อันนี้ก็นี่มาดูต้นแถว
อ๋อ
แถว
แล้วถ้าถ้าแบบนี้เนี่ยก็คืออีกอีกกี่เดือนครับผมถึงจะได้รับประทานครับ
ถ้าแบบนี้ อยู่ประมาณ
ดูครับ พวงแน่นๆนะครับพวงแน่นๆ
แน่น แบบนี้อยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ
อ๋อก็คือทยอยทยอยขายได้ ทั้งเดือนเลยเดือนนี้ใช่ไหมก็จะคือว่าจะแบบเกิดเรื่อยๆเลยใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่
อันนี้ก็ ถ้ากิโลมันอยู่ประมาณกิโลถึง สี่ถึงห้าร้อย
กิโลหนึ่งใช่ไหมครับแล้วถ้าอย่างพวงนี้นี่กิโลเท่าไหร่ครับผม
ใช่ พวกนี้อยู่ประมาณ ห้ากิโลได้ประมาณนี้ครับ
ดูแค่ผลก็รู้แล้วใช่ไหมครับนี่ครับ
ใช่ครับ
ใหญ่ๆครับถ้าวัดกับนิ้วโป้งนี่ใหญ่กว่านิ้วโป้งอีกนะใช่นี่ก็คือ เนี่ยก็เป็น แต่ต้นมันจะแบบไม่สุกไม่ค่อยเท่ากันใช่ไหมครับ
ใช่ครับเนี่ยครับมาดูต้นนี้ครับ
บรรยากาศก็ดีครับผมเลี้ยงไก่เลี้ยงวัวนะครับ สุดจริงอะไรจริงครับผมใครที่ว่าอยากลองชิมคาต้นก็แวะมาได้นะครับบ้านโคเวงนะซอยหนึ่ง นี่
อันนี้ก็จะอยู่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยังไม่เต็มที่สักเท่าไหร่
อ๋อ คือคือถ้าเต็มที่นี่เราเราดูยังไงครับ
ถ้าเต็มที่เนี่ย เราเราจะดูแบบนี้ไงเราจะดูแบบ จะให้ดู หน่วยมันจะเป็นสีเหลืองสีเหลืองกิ๊บเลยครับมันจะมัน
อ๋อ
แล้วมันจะมีความ
ครับเขาเรียกว่าอะไรเหลืองเออเฮอหรืออะไรครับ
เหลืองเออเฮ้อครับ
อ๋อน่าจะเหลืองเออเฮอนะ
ถ้าแบบนี้ถ้ามันจะออกเขียวเหลืองแบบเนี้ยเนี่ย
อ้าวเขียวเหลือง
มัน มันจะไม่
ได้เล่น
มันจะไม่ค่อยสุกแบบเต็มที่สักเท่าไหร่มันจะฝาดติดปากนะ
ใช่นี่ดูครับ แต่คือ ก็อร่อยอยู่แล้วเราไปหาต้นที่แบบชิมได้ดีกว่าปะ
ชิมได้ โอเคครับ
ที่สุดที่สุด นี่ครับ ก็หลายต้นอยู่นะใครสนใจก็ทักแชทมานะครับผมนี่ก็จะเป็นอีกสถานที่หนึ่งนะครับที่ว่าดกมากเลยตรงนี้ก็จะอยู่ข้างทางเลยนะครับนี่
จะอยู่ข้างทาง
ใช่แบบมีแต่ต้นดกๆเลยครับ
นี่ครับตามมา
ดูครับเดินเข้ามาดูกัน ดูฝั่งโน้น มีแต่แบบสุดๆอ่ะ
มีแต่แบบแน่นครับ
อยู่ไกลกระท่อมไหมด้วยอยู่ไกลกระท่อมด้วยนะครับ
นี่ก็คือสุกเต็มร้อยแล้ว นี่ครับตัวนี้ผลใหญ่มากเลยครับ
นี่ครับ
อร่อย อย่างนี้
มันจะมีพวกนกพวกอะไรเนี่ยมันจะมากิน
ใช่แต่เม็ดแต่เม็ดเขาเล็กจริงนะ ถือว่า สุดยอดมากเลยอร่อยมาก
ใช่ครับ
ดูครับ
แต่มันก็เหมือนไฟฟ้านะตัวนี้ใช่ไหม
นี่ครับเอามือบี้เอาเลยครับกรอบๆฟังเสียงครับ อือหือ ดูเม็ด ดูเนื้อ
พวงใหญ่ๆครับ
ไม่ฝาดอ่ะ
แน่นๆครับแน่นๆ
ไม่มีฝาดไม่มีอะไรเลยอร่อยแบบหวานเลย
ไปเราไปชมอีกต้นหนึ่งก็ได้ครับ ต้น
นี่ก็เป็นปลูกหญ้าให้วัว ต้นนี้ก็ใหญ่ครับต้นนี้แต่ลูกยาวๆ
ตัวนี้มันจะลูกยาวครับ แต่ตัวนี้แน่นครับตัวนี้ แน่นครับมัน
เออเดี๋ยวเข้าไปถ่ายเอาลูก
เรื่องว่ะ
ดูครับหล่นแบบ
นี่ครับ
หล่นนี่เขาไม่เก็บบอกโอ๊ตพวงเต็มร้อยอาจจะได้ขายประมาณ
สวยๆครับ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะเพราะมันมีหล่นมีอะไรบ้างบางลูกบางต้นมันสุกแรงมากใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
มันก็ทำให้ร่วงด้วยครับ
ดูครับ
กินได้นะเนี่ย
กินได้
ไม่มีสารพิษเลย
ดูปกติดีครับ
ไม่มีฉีดยาฉีดอะไรครับเดินได้แบบชิวๆนี่ต้นนึง ดูครับนี่ดูบรรยากาศตรงนี้เหลืองๆเต็มต้นเลย ถ่ายรอบๆให้ท่านผู้ชมดูหน่อย เต็มต้นนู่นไปถึงนู่นเลยคือที่ที่ตรงนี้ที่ปลูกอินทผลัมเนี่ยมันประมาณกี่ไร่ครับ
ตรงนี้อยู่ประมาณ สี่ห้าหกไร่ประมาณ
อ๋อนี่ครับก็ ก็ถือว่าไม่เล็กมากแต่ว่าถือว่าไม่ใหญ่มากคือว่าพอดีก็คือปลูกพอทำผลผลิต
พอดีครับ ใช่ครับ
เป็นเอ่อ ตังหมุนเวียน ในครอบครัวได้ก็ผลผลิตก็ดีปีหนึ่งปีหนึ่งนี่ขายได้ประมาณเท่าไหร่ครับ
ปีหนึ่งนะ มันก็แล้วแต่บางช่วงมัน
ครับ
ช่วงไหนมันจะออกนิดออกน้อย ช่วงไหนมันก็ ไม่ได้บ้างเสียบ้างพวกนี้
อ๋อ คือ
พอละ
ไปพอแล้ว เลี้ยงไก่เลี้ยงอะไรนะครับก็ ก็โอเค ความสวยก็ที่หนึ่งอ่ะ คือบรรยากาศวันนี้ก็ พายุเข้าเออ